ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านค่ะวันนี้พามาที่ เป็นร้านข้าวแกงที่มีน้ำหวานด้วยคือแบบก้อยก็ตามหาร้านน้ำหวานแบบนี้มานานละ <laughs> คือก้อยจะชอบเป็นคนทานข้าวพร้อมน้ำหวานถ้าใครเป็นคนติดหวานเหมือนก้อยก็ไปกันเลยเนาะก็คือตรงนี้ก็คือจะอยู่ติด แมคโครนะคะติดถนนเลยมาก็แวะจอดมีที่จอดรถกว้างขวางมากเห็นไหมคะนี่คือที่จอดรถกว้างขวางมากจริง เดี๋ยวก็จะให้ดูเนาะร้านเป็นยังไง นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะคะก็คือทางเข้าตรงนี้ก็เข้ามาจอดได้เลยนี่ก็คือบรรยากาศร้าน สวยน่ารักน่านั่งใครชอบสีขาวก็เหมาะเชียวนะคะมีที่จอดรถกว้างขวางเชียว มีต้นไม้มีจุดเช็คอินมีที่ถ่ายรูปเยอะนะคะ จะบอกว่าชาเขียวที่นี่ก็อร่อยมาก
Aber zwei Familienmitglieder müssen es sein, die älter sind wie Sie. Ja, weil ich habe
ชาเขียวของก้อยก็มาแล้วอันนี้ก็เป็นข้าวราดแกงนะ ที่นาง นี่ก็มาถึง อาหารของก้อยแล้ว ก็ น่าทาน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  น่าทานใช่ไหมคะ นี่ คลิปนี้ก็รีวิวสั้นๆแค่นี้พอหิวแล้วหอมอาหารมากหอมกับข้าวมากก็ แวะมาก็มาทานกันนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบาย